เอาแล้วน้องนุ่นทำอะไร
ทำอะไร
เดี๋ยวไปดูก่อน
บอกแล้วว่าอย่าลง อย่าลง เอา
อ้าว ไปไม่ได้แล้ว
ยกให้สุด
<laughs>
เอาให้ขึ้น เอาให้ขึ้น
อะไรเนี่ย ขนาดทางตรงๆ เนี่ยนี่
เอาให้ขึ้น เอา เอา
<laughs> จะออกได้ไหมนี่ จะเสร็จแล้วนี่
เดี๋ยวจะใช้ความสามารถของนุ่นนี่แหละ ถ้าเกิดปัญหาอย่างเงี้ย
แกะได้ ยกขวานขึ้นได้ยัง
อ๋อ ถ้าสมมุติมากับแม่สองคน
สมมติมากับแม่สองคนเอา ที่ยังไม่บอก จะต้องทำยังไง ขาหน้ายกขึ้นให้สุด เออ ขาหลังยกขึ้นให้สุด
โอ้
ยกขึ้นให้สุด ยกขึ้นให้สุดเลย แล้วก็ใส่เกียร์กระต่าย เอ้ย เกียร์เต่า
รถตกหล่ม
ไปป่ะ
ลมโคกใช่ไหมนี่
แม่ถ่ายยัง
สามก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออ ได้แล้ว
ถอยมา ถอยใส่เกียร์เต่านี่แหละ ใส่เกียร์สี่
ทำไมไม่ติดนานๆ หน่อย
อีก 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 พอ วางขาลง
เนี่ย แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
ได้อยู่เลยนี่ แม่นึกว่าจะติดโคก
ไอ้นี่มันเป็นรอบแรกที่มาบอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พ่อ
ใช่ ไถอีกรอบหนึ่ง ใช่ เขาเลยไปไถอีกรอบหนึ่ง
<laughs> มาไถเล่น
ใช่ มาไถมันจะได้คือ
เออ เอาอีกแล้ว ดู FC ตัวน้อยนุ่น
ไหน
<laughs>
FC น้องนุ่น
ส่วนมากไม่ต้องรู้ไหน เขากับคุณครูเขาไง เขาจะเรียกคุณครู เพราะว่าช่วงบางทีอ่ะ ก่อนปิดเทอมน่ะ น้องนุ่นจะ ตอนเช้าเรียนนาย ตอนบ่ายจะมาสอนเด็กน้อยช่วยในโรงเรียนน้องซ้อน่ะ
อ๋อ
เขามาช่วยสอน เขาเวลาเห็นหน้าเขาจะบอกว่าคุณครู คุณครู
คุณครูนุ่น
ครูนุ่น
<laughs>
เหยียบคันเร่งให้สุด เออ แล้วก็ยก เหยียบคันเร่งให้สุด ยก ดับ เหยียบคลัตช์
ดับแล้ว
เออ อย่างนั้นแหละ ยกเอียง
ถอยมาไถใหม่เลยเนี่ย <laughs>
ยกนิดนึง เออ ยกวางลง เออ นั่นแหละ
ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ 5 ไร่เลยเนาะ
ลง เออ นั่นแหละ
4 ไร่
นี่ตรงนี้ค่ะ
จ้ะ ประมาณ 4 ไร่นี่
4 ไร่ น้องนุ่นไถจะเสร็จแล้วนี่ แป๊บเดียวเอง ไถคนเดียว เก่งมาก
ช่วงที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะ อยากให้แบบอัดฟางไง
อ๋อ ค่ะ
ช่วยอัดฟางที่แบบไปคนเดียวได้ แก้ไขได้เนี่ย เพราะมันจะไม่ค่อยมีคนไง
อัดฟางก็วิ่งตามทุ่งนาเนาะ
ใช่ มันแค่สะดวก แต่ว่ามันเพียงแต่ว่าเวลา
เอาเปลี่ยนกันเนาะ
แต่ว่าถ้าไปคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าให้ไปไง ถ้าพ่อไม่ไปด้วย กลัว ไอ้ท้ายสวนแล้วมันอยู่ตามบ้านเราใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มาคนเดียวก็กล้าปล่อย
เอา ก็ซื้อมาฝาก เหนื่อยไหม จะเสร็จแล้ว
หนูว่าไถมันลึกๆ สักหน่อยลูก พอเวลายกร่องเราจะได้ ใช่
อันนี้ให้พี่เอ๋วเก็บงานให้ใช่ไหมนี่ สุดท้ายแล้ว
ใช่จ้ะ พี่เอ๋วบอกว่า เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้
<laughs>
พี่จ๋ารีบกลับไหมอะ
ทำไมอ่ะ
รีบไหม ไม่
อ๋อ ตรงนั้นอีก
ใช่ ถ้าเกิดพี่รีบ เดี๋ยว
พี่อ่ะไม่รีบหรอก ต้องถามพี่เอ๋ว
ใช่ ต้องถามพี่เอ๋ว
เห็นว่าจะไป
อยู่น่ะอยู่ไหนอะ
ข้าวโพดอยู่นั่นดิ อนุบาลน่ะ
ใส่ถุงไว้ตก 2 วันแล้ว
วันนี้ลูกน้องโทรบอกให้มาเอาข้าวโพด
แต่ลูกพี่ยังอยู่ชัยภูมิ
ข้าวโพดมันของไอ้น้องฉันปลูกแล้วที่นี่มัน
ค่ะ
มันเป็นไงมันเยอะ
เสร็จแล้วตรงนี้ เก่งมากเลย น้องนุ่นไถเองคนเดียว
นี่มีลูกพี่ทำขอบให้นิดนึง แสดงว่าแกไม่รีบ แกมาตรงนี้
ก็บอกทำขอบ เหมือนไปตัดหัวกันนาก็บอก
จากตรงนั้นแล้วมาตรงนี้ใช่ไหม ที่เหลือ ถึงแค่ตรงนี้ แป๊บเดียวแหละ
น่าจะได้ยก
พ่อแบบสบายมากเลย ให้ลูกสาวมาไถ ใช่ไหม ให้มาไถแทน
พ่อกำลังทำผานยกร่อง
อ๋อ พ่อกำลังทำผานยกร่อง คือเบาแรงไปอีกนิดนึงอะ ต่อตรงนี้เลย ตรงนี้อีกประมาณกี่ไร่เนี่ย
แม่ไม่มีกี่ไร่นะ
มัน 10 ไร่ไง
อ๋อ รวมกัน 10 ไร่
10 ไร่ แต่พ่อไถไป
แต่ตรงนั้นพ่อไถเสร็จแล้วฝั่งนี้ ก็เหลือไถตรงนี้กับฝั่งนี้ที่เหลือ อันนี้หนูจะแท็กยังไง
อะไรนะ
อันนี้หนูจะต้องแท็กยังไง
<laughs> ต้องไปยังไงใช่ไหม
ใช่ เพราะส่วนมากตอนวันที่พ่อพาไปไถอยู่นู่นสวนนู่น พ่อพาไถแบบนี้แหละ แต่ว่านี่แกพาไถกลาง ยังไม่เคย แม่ไม่ใช่แกจะปาดมาอีกรอบนี่
แม่ไปเอาต้นมันออก
แม่เอาต้นมันออก มันจะไปปาดอีกรอบเหรอแม่
โอ้ย พี่เอ๋วทำอะไรอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะ อ๋อ ต้องทำขอบให้น้องเขาก่อน ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย